สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เจ้าสี่แสบก็นอนดูช่างทุยทำงานนะคะ ตอนนี้ช่างทุยกับน้องเมย์นะคะ ก็ปูตัวหนอนนะคะ อยู่หน้าร้านกาแฟนะคะ ร้านน้ำร้านขนมเนาะ นี่นะคะ เจ้าสี่แสบก็นอนเฝ้าเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้กำลังทำกันอยู่นะคะเนี่ยปูตัวหนอนนะคะ
เอลแต่ว่าใส่ได้ สีม่วงเงินทองไหลมาไม่ขาดสาย
เจ้าสี่แสบมานอนที่นี่หมดเลยนะคะ
อันนั้นหมวกเพิ่นนี่น่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ฝากดูคลิปเก่าๆด้วยนะคะ ดูช่างทุยกำลังเร่งงานใหญ่เลยนะคะ นี่น้องเมย์นะคะ ก็ดูอยู่นะคะ ดูงานนะคะ ดูช่างทำงานนะคะ เจ้าสีแสบก็มานอนดูด้วยนะคะ เจ้าสีแสบก็มาให้กำลังใจช่างทุย นอนเกลื่อนเลยนะคะ ทำแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนะคะนี่ปูตัวหนอนนะคะ สงสัยวันนี้เสร็จนะคะ เอฟ ซี ก็จะได้เอาตัวหนังสือเรียงด้วยนะคะ นี่น้องเมย์ก็มาแล้วนะคะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเข้าร้านแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็กินโจ๊กรองท้องไปแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ก็เลยกินโจ๊กไปแล้วนะคะ วันนี้ยายเฝ้าเวรอยู่ตรงนี้นะคะ อืม ปูตัวหนอน ขึงเชือกมาทางนี้แล้ว ปูมาด้านหน้านะคะ ตรงที่วางทรายไว้นะคะ น้องเมย์ก็นั่งถ่ายคลิปอยู่ในบ้านเลย ในร้าน อืม วัดมาถึงนี่เลย
ต้องไปแก้ให้แน่ เจ้าเกะเจ้าเจ้าเอา เป็นในก่อยเนี่ย ลำยังมาแรงก็ได้ เออเดี๋ยวเขาแก้ เจ้าแก้ให้ข่อยแน่เอามามาวัดว่าเท่าไหร่เจ้าข่อยนะ เจ้าเจ้าเจ้าสิเป็นให้ เฮ็ดให้แน่ ไปให้ล่ำจะสองคนล่ะข่อยสิล่ำข้างๆหลังข่อยงบหน่อย คือรางวัลไหว้ยักษ์ชุดใหญ่ให้ มามาเดี๋ยวนี้ มาขอพรเพิ่นเราเลยสิเอานางรำทั้งสอง เอาถูกกระจอมามาทางนี้เนาะ เอาบอก เก็บไว้บ่เอานะ
อืม น้องเมย์ก็ใส่ผ้าโพกหัว อืม อืม สวยมากเลย อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วกินข้าวหรือยัง กินข้าวยัง สุเทพ สุเทพมาสั่งอะไร สุเทพมาสั่งโจ๊กแล้วนะคะ เอฟ ซี สุเทพมากินอะไรตอนนี้กินโจ๊กเหรอ สุเทพมาสั่งโจ๊ก สุเทพต้องมาสั่งโจ๊กกินเลยนะคะ
ไปตั้งสามคนคุณเนาะ ผมเป็นไข่นะมันอยู่นั่นแหละมันอยู่บ้านนั่นแหละทำให้เขาไม่เลิกมันต้องกัดหรอก
เอฟ ซี ก็มาแต่เช้า อืม
มากัดนะ ยานมัน แต่เราเข้าเสือเข้าหา
ด้านหน้าก็เสร็จ วันนี้อยู่เวร บายทั่วแล้วล่ะคุณแม่ นะคะเห็นลุงพลแล้วว่าสัน
เดินหาตู้อยู่
โอ้ยนี่อยู่นี่ค่ะคุณแม่
หาตู้บำรุงตู้หลวงปู่
แม่ตามไปตั้งแต่กกอกมา
โอ้ตามไปตั้งแต่กกอก ตามตั้งแต่อยู่กกอกแม่ตีคล้องได้สบายเลยค่ะ เอฟ ซี ตามตั้งแต่อยู่กกอกจนมาถึงนี่เลยนะคะ อืม สาธุ สาธุ สาธุ